เราถูกสอนให้เชื่อเสมอว่า การมีคือความมั่นคง การสะสมคือความมั่งคั่ง และการเก็บรักษาคือความกตัญญูต่ออดีต แต่ทำไมยิ่งเรามีของรอบกายมากขึ้นเท่าไหร่ ลมหายใจของเรากลับสั้นลงเท่านั้น ยิ่งห้องของเราแน่นขนาดไปด้วยข้าวของ พื้นที่ในหัวของเรากลับคับแคบจนแทบขยับตัวไม่ได้ ลองจินตนาการถึงเช้าวันหนึ่ง แสงแดดรำไรลอดผ่านผ้าม่านเก่าๆที่เริ่มมีฝุ่นจับ เสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้น กรีดร้องแทรกความเงียบของเมืองใหญ่ คุณลืมตาตื่นขึ้นมาบนเตียงนอน สิ่งแรกที่สายตาปะทะไม่ใช่ความว่างเปล่าที่ชวนให้ผ่อนคลาย แต่คือกองหนังสือที่ตั้งใจจะอ่าน แต่ไม่เคยได้แตะมาสามปี เสื้อผ้าที่พาดไว้บนเก้าอี้ จนเก้าอี้ตัวนั้นเสียรูปทรง และสูญเสียหน้าที่ของการเป็นที่นั่งไปแล้ว คุณหย่อนขาลงจากเตียง ปลายเท้าสัมผัสกับกล่องพลาสติกที่ยัดไว้ใต้เตียง ในนั้นมีอะไรบ้างนะ สายชาร์จโทรศัพท์รุ่นที่เลิกผลิตไปแล้ว ใบเสร็จรับเงินที่หมึกจางจนมองไม่เห็นตัวเลข ของชำร่วยจากงานแต่งงานของเพื่อนที่คุณจำหน้าแทบไม่ได้ ของเหล่านี้นอนนิ่งสนิท ไร้ซุ้มเสียง แต่พวกมันกำลังตะโกนใส่จิตใต้สำนึกของคุณทุกวินาที จัดการฉันสิ ซ่อมฉันสิ อย่าลืมฉันนะ เสียดายฉันเถอะ เสียงเงียบเหล่านี้มันดังอื้ออึงแข่งกับเสียงจราจรภายนอก มันดูดกลืนพลังงานชีวิตของคุณไปตั้งแต่ยังไม่ได้แปรงฟัน คุณเดินฝ่าดงวัตถุเหล่านั้นไปเข้าห้องน้ำ ราวกับนักรบที่ต้องเดินฝ่ากับระเบิดในสมรภูมิ ห้องนอนที่ควรจะเป็นวิหารแห่งการพักผ่อน กลับกลายเป็นพิพิธภัณฑ์เก็บซากปรักพังของเมื่อวาน บรรยากาศในห้องมันหนักอึ้ง หนืดเหนียว ราวกับอากาศไม่สามารถไหลเวียนสะดวก ฝุ่นละอองเล็กๆที่ลอยคว้างอยู่ในลำแสงแดด ดูเหมือนจะเต้นระบำเยาะเย้ยความยุ่งเหยิงนี้ กลิ่นของกระดาษเก่า กลิ่นของผ้าที่อับชื้นเพราะอัดแน่นกันเกินไป มันไม่ใช่กลิ่นของบ้าน แต่มันคือกลิ่นของภาระ เราแบกโลกทั้งใบไว้ในห้องสี่เหลี่ยม เราแบกอดีตที่ผ่านพ้น เราแบกอนาคตที่ยังไม่มาถึง ผ่านข้าวของที่เราไม่กล้าทิ้ง เสื้อตัวนั้นที่เก็บไว้เพราะคิดว่าเผื่อวันหนึ่งจะผอมลง มันไม่ใช่แค่ผ้าฝ้าย แต่มันคือความกดดันที่คุณสร้างให้ตัวเองทุกครั้งที่มองเห็น กีตาร์ตัวนั้นที่วางฝุ่นเกาะอยู่มุมห้อง มันไม่ใช่แค่เครื่องดนตรี แต่มันคืออนุสรณ์สถานของความฝันที่ล้มเหลว แก้วน้ำฟรีที่ได้แถมมากองพะเนินอยู่ในตู้ มันไม่ใช่แค่ภาชนะ แต่มันคือความโลภเล็กๆที่บอกว่าของฟรีต้องเก็บไว้ ทุกสิ่งมีน้ำหนัก ไม่ใช่แค่น้ำหนักทางฟิสิกส์ แต่มันคือน้ำหนักทางจิตวิญญาณ และเมื่อของเหล่านั้นมารวมตัวกันนับร้อยนับพันชิ้น มันจึงไม่แปลกเลยที่คุณจะรู้สึกเหนื่อยล้าตลอดเวลา ทั้งที่ก็นอนอยู่บนเตียงของตัวเอง ในคัมภีร์เต๋าเต๋อจิง ปรมาจารย์เล่าจื้อเคยกล่าวไว้บทหนึ่งว่า เราปั้นดินเหนียวให้เป็นภาชนะ แต่ประโยชน์ของภาชนะนั้นอยู่ที่ความว่างเปล่าภายใน เราเจาะประตูหน้าต่างเพื่อสร้างห้อง แต่ประโยชน์ของห้องนั้นอยู่ที่ความว่างเปล่าภายใน มองดูห้องของคุณตอนนี้สิ เรามีดินเหนียวหนาเตอะ เรามีกำแพงแน่นหนา แต่เราหลงลืมความว่างไปหรือเปล่า ถ้าประโยชน์ของแก้วน้ำคือการที่มันว่างเปล่าเพื่อรองรับน้ำใหม่ ชีวิตของเราก็คงต้องการความว่างเปล่าเพื่อรองรับความเป็นไปได้ใหม่ๆเช่นกัน วินาทีนั้นเอง ท่ามกลางความยุ่งเหยิงที่โอบล้อม คำถามหนึ่งก็ผุดขึ้นมาในใจ ดังก้องยิ่งกว่าเสียงนาฬิกาปลุก ถ้าฉันทิ้งของออกไปสักหนึ่งร้อยชิ้น ตัวฉันจะเบาลงแค่ไหน และถ้าห้องนี้ว่างเปล่าลง สมองที่ตื้อตันอยู่นี้จะกลับมาแล่นฉิวได้เหมือนเดิมไหม นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการจัดบ้าน แต่มันคือการประกาศสงคราม ระหว่างตัวตนในอดีตที่ยึดติด กับตัวตนใหม่ที่ต้องการอิสรภาพ ถุงขยะสีดำใบใหญ่ถูกคลี่ออก เสียงพลาสติกเสียดสีกันดังกรอบแกรบ ฟังดูคล้ายเสียงชักดาบออกจากฝัก ภารกิจนี้ไม่ได้ใช้กำลังกาย แต่ต้องใช้ความกล้าหาญทางใจขั้นสูง เพราะศัตรูที่คุณกำลังจะเผชิญหน้าไม่ใช่ข้าวของ แต่คือความกลัวในใจของคุณเอง
ชิ้นที่หนึ่ง ยากที่สุดเสมอ มือที่กำถุงดำสั่นเทาเล็กน้อย เมื่อต้องหยิบเสื้อยืดตัวเก่าสีซีดที่ใส่นอนมาห้าปีลงไป เสียงในหัวเริ่มทำงานทันที เก็บไว้ใส่นอนก็ได้นี่นา ผ้านิ่มขนาดนี้หาไม่ได้แล้วนะ ทิ้งไปแล้วจะเสียใจทีหลังไหม ความเสียดายมันไม่ได้เกิดจากมูลค่าของสิ่งของ แต่มันเกิดจากความทรงจำที่ผูกติดอยู่กับมัน เสื้อตัวนี้ใส่ตอนที่อกหักครั้งแรก หนังสือเล่มนั้นซื้อมาตอนที่ไฟแรงอยากเปลี่ยนตัวเอง การทิ้งของจึงไม่ใช่การกำจัดขยะ แต่มันคือการฆ่าตัวตนในอดีตบางส่วนทิ้งไป มันเจ็บปวดเหมือนต้องเฉือนเนื้อร้ายที่ยังมีความรู้สึกอยู่ แต่เมื่อชิ้นที่หนึ่งหล่นตุ๊บลงก้นถุง ชิ้นที่สอง ชิ้นที่สามก็เริ่มตามมา จากความลังเลเริ่มกลายเป็นจังหวะ จากจังหวะเริ่มกลายเป็นความลื่นไหล เมื่อผ่านชิ้นที่สิบ ความรู้สึกประหลาดก็ก่อตัวขึ้น ไม่ใช่ความเสียดายแล้ว แต่เป็นความสะใจลึกๆ เหมือนเรากำลังกู้คืนอาณาเขตที่เสียไปกับศัตรู พื้นที่ว่างบนโต๊ะเริ่มปรากฏ พื้นห้องที่เคยรกเห็นลายกระเบื้อง อากาศที่เคยอุดอู้เริ่มหมุนเวียน วินาทีนี้เองที่ผมนึกย้อนไปถึงเหตุการณ์สำคัญในหน้าประวัติศาสตร์จีน ในยุทธการที่ตัดสินชะตาแผ่นดิน คือ ศึกกัวต๋อ ในยามนั้น โจโฉผู้นำทัพที่มีกำลังพลน้อยกว่า ต้องเผชิญหน้ากับอ้วนเสี้ยง ขุนศึกผู้ทรงอิทธิพลที่มีไพร่พลมหาศาล สถานการณ์ของโจโฉเปรียบเสมือนไม้ซีกงัดไม้ซุง ลูกน้องและนายทหารในกองทัพต่างขวัญเสีย ความกลัวปกคลุมไปทั่วค่าย หลายคนแอบเขียนจดหมายลับ ส่งไปสวามิภักดิ์กับอ้วนเสี้ยง เพื่อหาทางรอดให้ตัวเองหากโจโฉพ่ายแพ้ เป็นการเผื่อเลือกในยามวิกฤต แต่เมื่อสงครามจบลง โจโฉพลิกเกมกลับมาเอาชนะอ้วนเสี้ยงได้อย่างปาฏิหาริย์ เมื่อเข้ายึดค่ายของศัตรู ทหารของโจโฉค้นพบหีบใบใหญ่ใบหนึ่ง เมื่อเปิดออกดูก็พบว่าในนั้นอัดแน่นไปด้วยจดหมายลับที่ลูกน้องคนสนิทของโจโฉเอง เขียนติดต่อกับอ้วนเสี้ยวเพื่อขอแปรพัก ลองจินตนาการดู ถ้าคุณเป็นโจโฉ คุณจะทำอย่างไรกับของเหล่านี้ นี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่จะเอาผิดคนทรยศได้ นี่คือข้อมูลที่จะบอกว่าใครไว้ใจไม่ได้ สัญชาตญาณมนุษย์บอกให้เราเก็บมันไว้ เก็บไว้เพื่อระแวง เก็บไว้เพื่อเช็คบิล เก็บไว้เพื่อเป็นบทเรียน แต่โจโฉกลับสั่งให้นำจดหมายเหล่านั้นทั้งหมดมากองรวมกันที่ลานหน้าค่าย แล้วจุดไฟเผาทิ้งทันที โดยที่เขาไม่เปิดอ่านแม้แต่ฉบับเดียว เปลวไฟลุกโชติช่วง เผาทำลายหลักฐานแห่งความไม่จงรักภักดีจนมอดไหม้เป็นเถ้าถ่าน ท่ามกลางความตื่นตะลึงของเหล่าทหาร โจโฉประกาศต่อหน้าทุกคนว่า ในยามที่ข้ายังเอาตัวไม่รอด แม้แต่ตัวข้าเองก็หวั่นไหว แล้วนับประสาอะไรกับพวกเจ้า เรื่องที่ผ่านไปแล้วให้มันผ่านไปกับกองไฟนี้ นับจากนี้เราจะเริ่มต้นกันใหม่ ทำไมโจโฉถึงทำแบบนั้น ทำไมเขาถึงทิ้งข้อมูลที่มีค่ามหาศาล เพราะเขารู้ดีว่าถ้าเขาเลือกที่จะเก็บจดหมายเหล่านั้นไว้ เขาจะต้องเสียเวลาทั้งชีวิตไปกับการนั่งจับผิดลูกน้องตัวเอง ความระแวงจะกัดกินจนเขาไม่เป็นอันทำงาน บรรยากาศในกองทัพจะเต็มไปด้วยความอึดอัด และสุดท้ายเขาอาจจะเป็นผู้ชนะในสงคราม แต่เขาจะพ่ายแพ้ในการครองใจคน การเผาจดหมายคือการซื้อความโล่งใจ คือการซื้ออนาคตที่ปราศจากเงาของอดีต เขาแลกข้อมูลขยะกับความเชื่อใจใหม่ที่ทรงพลังกว่าเดิม
ย้อนกลับมามองที่ห้องนอนของเรา ของ หนึ่งร้อย ชิ้นที่คุณกำลังลังเลที่จะทิ้ง มันต่างอะไรกับจดหมายลับในหีบใบนั้น อุปกรณ์ออกกำลังกายที่ซื้อมาแล้วไม่เล่น มันคือจดหมายที่ฟ้องว่า แกมันคนขี้เกียจ หนังสือกองโตที่อ่านไม่จบ มันคือจดหมายที่ฟ้องว่า แกมันไม่มีวินัย ของขวัญจากแฟนเก่า มันคือจดหมายที่ฟ้องว่า แกยังลืมเขาไม่ได้ ตราบใดที่คุณยังเก็บของเหล่านี้ไว้ คุณก็กำลังทำตัวเหมือนโจโฉที่นั่งอ่านจดหมายคนทรยศทุกวัน คุณตื่นมาเห็นมัน คุณก็ด่าตัวเองในใจ คุณเดินผ่านมัน คุณก็รู้สึกผิดลึกๆ ของเหล่านี้มันไม่ใช่ทรัพย์สิน แต่มันคือหลักฐานความผิดพลาดที่คุณขังตัวเองไว้กับมัน มันคอยย้ำเตือนถึงสิ่งที่คุณทำไม่สำเร็จ สิ่งที่คุณสูญเสียไป หรือตัวตนที่คุณไม่ได้เป็น เมื่อผมตัดสินใจโยนของชิ้นที่ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ลงถุง ผมเริ่มเข้าใจความรู้สึกของโจโฉหน้ากองไฟนั่น ผมไม่ได้แค่กำลังเคลียร์ห้อง แต่ผมกำลังให้อภัยตัวเอง ผมกำลังบอกตัวเองว่า ไม่เป็นไรนะที่ผ่านมาแกอาจจะซื้อของพลาดไปบ้าง ไม่เป็นไรนะที่แกเลิกเล่นดนตรีไปแล้ว ไม่เป็นไรนะที่ความสัมพันธ์นั้นมันจบลง ไฟแช็กในมือของโจโฉกับถุงขยะสีดำในมือของผมทำหน้าที่เดียวกัน คือการประกาศอิสรภาพจากอดีต ทันทีที่ผมมัดปากถุงใบแรกแน่น แล้วยกมันขึ้น น้ำหนักทางกายภาพของถุงนั้นอาจจะหนักอึ้ง แต่แปลกเหลือเกินที่น้ำหนักในอกข้างซ้ายกลับเบาหวิวเหมือนขนนก ห้องที่ว่างเปล่าลงไม่ได้หมายถึงการสูญเสีย แต่มันคือการได้พื้นที่คืนมา ไม่ใช่พื้นที่วางของ แต่เป็นพื้นที่สำหรับตัวตนใหม่ที่กำลังจะเติบโต เมื่อไม่มีของเก่าคอยตำหนิคุณทางสายตา สมองของคุณก็หยุดการทำงานในโหมดป้องกันตัวเอง และเริ่มเข้าสู่โหมดการสร้างสรรค์ เหมือนกองทัพของโจโฉที่เมื่อไร้ซึ่งความระแวง พวกเขาก็พร้อมจะบุกไปข้างหน้าด้วยใจที่เป็นหนึ่งเดียว จิตใจของคุณก็เช่นกัน เมื่อไร้ซึ่งขยะทางความทรงจำ มันก็พร้อมที่จะพุ่งทะยานไปสู่อนาคต แต่เดี๋ยวก่อน การทิ้งของ หนึ่งร้อย ชิ้นเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของพิธีกรรมเท่านั้น ความเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ตอนขยะถูกหิ้วออกจากห้อง แต่มันอยู่ที่ความรู้สึกหลังจากนั้น ในคืนแรกที่คุณได้นอนในห้องที่โล่งจริงๆ
คืนนั้นหลังจากภารกิจเสร็จสิ้น ผมอาบน้ำชำระล้างร่างกาย แล้วเดินกลับเข้ามาในห้องนอนที่เปลี่ยนไป ไฟหัวเตียงถูกเปิดขึ้น แสงสีส้มนวลตา สาดส่องลงบนพื้นห้องที่ไร้สิ่งกีดขวาง ไม่มีกองหนังสือที่คอยกดดัน ไม่มีเสื้อผ้าที่กองพะเนินคอยตำหนิ ไม่มีเงาตะคุ่มของกล่องสมบัติบ้าที่ซ่อนอยู่ตามมุมมืด วินาทีที่ผมล้มตัวลงนอน แผ่นหลังสัมผัสกับที่นอนนุ่ม สิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น เสียงในหัวที่เคยดังอื้ออึง จู่ๆก็เงียบกริบลง ราวกับมีใครไปสับสวิตช์ไฟในสมอง ตลอดมาผมไม่เคยรู้ตัวเลยว่า สมองของมนุษย์เราทำงานหนักแค่ไหน ในการต้องคอยประมวลผลสิ่งของรอบตัวตลอดเวลา ทุกครั้งที่ตาเรากวาดไปเห็นของรกๆ สมองต้องใช้พลังงานคิด วิเคราะห์ และรู้สึก นั่นต้องเก็บ นี่ต้องซ่อม โน่นต้องระวังเดินชน มันคือเสียงรบกวนที่เราได้ยินจนชินชา จนนึกว่าเป็นความเงียบปกติ แต่คืนนี้ เมื่อสิ่งเร้าเหล่านั้นหายไป ความเงียบที่แท้จริงจึงเผยตัวออกมา มันไม่ใช่ความเงียบที่น่ากลัว แต่มันคือความสงบที่เยียวยาจิตวิญญาณ ผมหลับตาลงแล้วสูดหายใจเข้าลึกๆ รู้สึกเหมือนอากาศในห้องมันสะอาดขึ้น ออกซิเจนไหลเข้าปอดได้เต็มอิ่มกว่าทุกคืน เหมือนห้องนี้เพิ่งจะเริ่มหายใจได้เป็นครั้งแรก หลังจากกลั้นหายใจมานานหลายปี ในทางปรัชญาเซน มีการเปรียบเทียบจิตใจของคนเราเหมือนกับกระจกเงา หากกระจกนั้นเต็มไปด้วยฝุ่นและคราบไคล ย่อมไม่อาจสะท้อนความจริงได้ชัดเจน ข้าวของหนึ่งร้อยชิ้นที่ผมทิ้งไป มันก็คือคราบฝุ่นหนาเตอะเหล่านั้น ที่บดบังปัญญา และบดบังความสุขที่เรียบง่ายของเราไว้ การทิ้งจึงไม่ใช่การสูญเสีย แต่มันคือการขัดกระจก เพื่อให้ใจของเรากลับมาใสกระจ่าง พร้อมที่จะสะท้อนความงดงามของโลกใบนี้อีกครั้ง ผลลัพธ์ที่ได้ไม่ใช่แค่ห้องที่กว้างขึ้น แต่มันคือสมาธิที่กลับคืนมา ความคิดสร้างสรรค์ที่เคยตีบตัน เริ่มไหลรินเหมือนสายน้ำที่ทะลวงผ่านเขื่อน เช้าวันต่อมา ผมตื่นขึ้นด้วยความรู้สึกที่ต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ไม่มีความรู้สึกหนักที่หน้าอก ไม่มีความรู้สึกไม่อยากลุกจากที่นอน เพราะสายตาไม่ได้ปะทะกับภาระ แต่ปะทะกับโอกาส พื้นที่ว่างตรงมุมห้อง อาจจะกลายเป็นมุมนั่งสมาธิในอนาคต หรืออาจจะปล่อยให้มันว่างไว้อย่างนั้นก็ได้ เพื่อเตือนใจว่าชีวิตเราไม่จำเป็นต้องเติมเต็มทุกอย่างให้แน่นขนาดก็ได้ คุณผู้ฟังครับ ตัวเลข หนึ่งร้อย ชิ้น อาจจะดูเยอะจนน่าตกใจ แต่เชื่อผมเถอะครับ แค่วันละชิ้น หรือสัปดาห์ละชิ้น ลองหยิบสิ่งหนึ่งขึ้นมา แล้วถามตัวเองดูว่า สิ่งนี้ยังรับใช้ชีวิตปัจจุบันของฉันอยู่ไหม หรือมันเป็นแค่ผีจากอดีตที่คอยตามหลอกหลอน ถ้าคำตอบคืออย่างหลัง ขอบคุณมันที่ทำหน้าที่ แล้วปล่อยมันไป อย่ากลัวความว่างเปล่า เพราะในความว่างนั้นคือที่อยู่ของอิสรภาพที่คุณตามหามาทั้งชีวิต และเมื่อห้องของคุณเบาลง ใจของคุณจะเบายิ่งกว่า ลองดูนะครับ เริ่มจากลิ้นชักเล็กๆ สักใบในคืนนี้ก็ได้ แล้วคุณจะพบว่าชีวิตที่เบาสบาย มันคุ้มค่ากับทุกสิ่งที่ทิ้งไปจริงๆ ถ้าวันไหนโลกข้างนอกมันเสียงดังจนเกินไป จำไว้ว่าประตูของเมืองใหญ่ใจบางบานนี้ เปิดรอให้คุณกลับมาพักใจเสมอ ทิ้งความหนักไว้ตรงนี้ แล้วพกหัวใจที่เบากลับไป ขอให้เป็นวันดีของคุณครับ